เปอร์เป็นคนไต้หวันหัวใจไทย เราจะไม่มีท่าเต้นสามช่าไม่ได้นะ
เปิดรถแห่
บอกเลย เฮ้ยมือไม่ได้ มือมันดึงมาได้ ไปไปไป ดูแบบ ป้าหมายแล้วหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยส่งกันที่ไทยเลยอะ สวัสดีครับ
กินไหม
กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท้นะครับ วันนี้เป็นอีกวันที่เปอร์รอคอยมากๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์มา 1 ปี 2 ปี3 ปีแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับเปอร์จะไปงาน S2O Festival ไปเล่นน้ำสงกรานต์ในไต้หวันนะครับผมดูตื่นเต้นป่ะดูแบบตื่นเต้นแบบเวอร์ๆเลย วันนี้นะครับเราก็มีเพื่อนร่วมไปเขาเรียกว่าอะไรนะร่วมไปสนุกสนานกันนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ พี่แพรนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับแต่งแบบโอ้โห นี่สงกรานต์ตรงไหนเนี่ย
แกงไง
อันนี้คือจะเข้าวัดไปปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ใช่ใช่เราเป็นแก๊งก่อกองทราย
แต่ว่าเอ้าเข้าผิดที่กลายเป็นงานสงกรานต์เลย
อีเลว
อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงบ้าง มันจะแบบ feel เหมือนที่ไทยหรือเปล่า จะมีเพลงแบบ
เราจะสามชาติเหรอ
อยากจะสามช่าแบบเฮ้เฮ้เฮ้
เปิ้งงานนี้มันงาน EDM
อะไรอย่างเงี้ย จะมีโอกาสได้เต้นสามช่าหรือเปล่า เดี๋ยวลุ้นกันเลยนะครับ และทุกคนเราก็ถึงแล้วนะครับที่งาน S2O ที่ไทเปนะครับ
ใช่แล้ว
ก็รู้สึกแปลกๆไหมที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์ช่วงแบบไปสิงหาอย่างเงี้ย
เอาจริงๆแปลก
แปลกเพราะว่าปกติเราอยู่ไทยก็คือ
เมษา
ต้องเมษาเนาะแต่ว่าตาม summer ของไต้หวันน่ะจริงๆมันก็คือช่วงนี้แหละกรกฎาสิงหาเขาก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่เขามาจัดช่วงนี้
เออ เราก็ว่าเพราะว่าถ้าจัดเมษาก็คงหนาว
ใช่เนาะมันก็จะแบบ
อืม ไม่ได้ว่ะหนาว
ไม่ได้
เออ
แต่ว่านอกจากแบบช่วงเวลาที่เขาจัดมันทำให้รู้สึกเฮ้ยแปลกๆแล้วเดี๋ยวเปอร์ก็จะเป็นแบบอีกตัวหนึ่งที่แปลกอยู่ในงาน เพราะว่างานนี้มันเป็นงาน
เปอร์
EDM ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเปอร์เป็นคนไต้หวันหัวใจไทยเราจะไม่มีท่าเต้นสามช่าไม่ได้นะ
เปิดรถแห่
บอกเลย เปอร์รถแห่เดี๋ยวมาดูต่อให้เขาไม่มีว่าเอ๊ะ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 ไม่เป็นไรเราไม่สนเราก็จะเต้นอย่างนี้จริงๆเปอร์ไม่ถนัดเลยนะ EDM อะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะพยายามเอาให้มันที่สุดเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปอร์จะมันถึงแค่ไหน
เนาะ โอเคนะครับเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอเค
ไปละ
ไปคือคนเยอะมากคนเข้าแถวแบบเยอะมากยาวมากอ่ะ นี่คือแบบงาน festival ที่แบบว่าคนไต้หวันแห่กันจะมา เที่ยวแบบ สงกรานต์ขนาดนี้เลยอ่ะ
A few moments later.
ล่าสุดนะครับเราก็เข้ามาที่งาน S2O เรียบร้อยแล้วและกำลังจะเข้าไปที่ Main stage ของงานนี้ครับผมซึ่งก็คือกว่าจะได้เข้ามาได้เนี่ย
เหนื่อยมาก
ก็คือ เหนื่อยมากแล้วก็ผ่านกระบวนการการต่อแถวอะไรเยอะมากตอนนี้ก็คือหมดแรงไปแล้วกับ
ไม่เหลือแล้ว
เสียแรงทั้งหมดกับการต่อแถวอ่ะ
ใช่
และทุกคนเดี๋ยวก็จะเห็นว่า อีหน้าเวทีใหญ่มันจะดูแบบมันๆเนาะ
เออมัน
เปอร์ก็พร้อมแล้วที่จะสามช่านะครับผมเราจะสู้คนไต้หวันนะครับผม
ไป ไปบอกไม่บอกเขาว่าเราสู้
ไปเลยไปเลย คนนี้ก็คือเริ่มเลย
อย่าเต้นก่อนอย่าเต้นก่อนอย่าเต้นก่อน
ไปไปไป นี่ ไม่โดนน้ำด้วยอ่ะ มันก็แบบ EDM เท่ๆแบบ ไม่ได้แบบ เฮ้ยมือไปได้มือมันดึงเราได้ มันดึงเราได้ว่ะ เฮ้ย ว่างยังไงครับกับเวทีนี้ ย่อไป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  ในงาน S2O ที่ไทเปมันมีความเหมือนที่ไทยอย่างหนึ่งก็คือปกติเราไปเที่ยวสงกรานต์ค่ำคืนอย่างเงี้ยที่แบบ RCA แถวๆนั้นน่ะมันก็จะแบบว่าเล่นน้ำเสร็จแล้วจะหิวใช่ไหมมันก็จะแบบมีหมูปิ้งเอยไก่ทอดเอยให้เราแบบซื้อข้างทางซึ่งที่นี่ก็มีเว้ย25ก๋วยเตี๋ยวเรือมีคอหมูย่าง มีคอหมูย่างไม่พอนะมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย ลองกินดู มันคือ feel แบบ ฟ้าใหม่แล้วหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยส่งกันที่ไทยเลยอ่ะ และตอนนี้นะคะเปอร์ก็นั่งพักผ่อนรู้สึกว่าเหนื่อยมากก็เลยแบบเมื่อกี้ก็คือสั่งคอหมูย่างมากินใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็คืออยากจะบอกแบบสรุปนิดนึงเนาะกับงาน S2O ไทเป รู้สึกยังไงในฐานะที่เป็นคนไทย
สนุกแบบไต้หวัน
สนุกแบบไต้หวันนะคือแบบ
เออ
ที่เห็นคนที่แบบว่าแต่งตัวมันคือแบบรู้สึกว่ามันไต้หวันไต้หวันไต้หวันเนาะ
ไต้หวันไต้หวัน ใช่
ถ้าถามเปอร์อะว่าแบบงานเนี้ยมันเป็นยังไงมันสนุกหรือเปล่าจริงๆอะมันแบบมัน bias หน่อยแต่ว่า
ไปแอดหน่อย
ก็คือเปอร์อะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอินกับ EDM อยู่แล้ว ก็คือ ทุกคนก็น่าจะรู้เปอร์เป็นคนที่แบบว่าโจ๊ะโจ๊ะสามช่าต้องมาไทยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าแบบพอเจอกับเพลงที่ว่าจืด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 อย่างเงี้ยเปอร์ก็จะแบบเฮ้ยทำตัวไม่ค่อยถูก
ใช่ใช่
ความสนุกมันก็จะไม่ได้แบบเต็ม100%ขนาดนั้นซึ่ง
ใช่
สำหรับคนที่แบบชอบเป็นสาย EDM อย่างเงี้ยก็อาจจะชอบก็ได้ เดือนเมษาปีหน้านะครับทุกคนก็เจอกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าใน Channel JUSTPer ไทยไม่จริงไต้หวันแท
ไทยไม่จริงไต้หวันแท้้